สวัสดีค่ะคุณพี่
ค่ะ
หนูเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ มาตรวจสอบความพึงพอใจค่ะ
ค่ะ
ขอแค่ชื่อเบอร์โทรแล้วก็ เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ แล้วก็บัญชีธนาคารนะคะ
ต้องกรอกด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าไม่ต้องกวนเขาเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าไม่ได้ใช้โทรศัพท์ให้กดเข้าลิงก์อะไรเลยค่ะ
อืม
ขอแค่ชื่อแค่นี้ค่ะ
โอ้ชื่อ แล้วเอาเลขบัตรประชาชนน่ะ มันก็น่ากลัวอยู่นะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องน่ากลัวค่ะ เพราะว่าแค่ตรวจสอบความพึงพอใจเฉยๆค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณพี่ใช้ธนาคารอะไรอยู่
โอ้ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเยอะลูก
สะดวกให้หนูแป๊บนึงค่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แป๊บนึงค่ะ
ไม่ไม่ไม่ป้ารีบป้ารีบมีธุระมีธุระจะไป
ครับทุกคนจำเอาไว้เลยนะครับ ถ้ามีใครมาแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร แล้วมาขอข้อมูลส่วนตัวของเราถึงบ้านแบบนี้นะครับ บอกไว้เลยนะครับว่าอย่าให้เด็ดขาดไม่ว่ากรณีใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าธนาคารไม่มีนโยบายอะไรที่จะมาขอข้อมูลส่วนตัวของเราถึงบ้านแบบนี้นะครับ ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจ ไล่ไปไกลๆ หรือไม่ก็โทรหา หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อที่จะจัดการกับบุคคลเหล่านี้ทันทีเลยนะครับ